ชนะชนะ
ครับจังหวะเนี้ย
<laughs> เนาะ
<laughs>
ใช่
แล้วผมเอาจริงแล้วนะ
เออเอา
เนี่ย
โอ้โหเจ็บ
เอา ไม่กลัวหรอกเอาจริงก็ไม่กลัว
เพราะว่าผมปั๊ม ปั๊มยาก่อนผมปั๊มปั๊มยาก่อน
<laughs>
ผมปั๊มผมปั๊มยาแป๊บหนึ่งครับ
ค่ะ
โอ้โหแม่เท้าตั้งไอวอลอย่างผิวอะ
เฮ้ย
หน้าหลังเลย
เฮ้ย
อันนี้แม่เท้าเปิดหมดเซียนก่อน
มาละผมมาละ
อืม มาได้ละ
นี่ครับ
อืม
อุ้ย
โอ้
เอ
โคตรสุด
อ
โอ้
เอาเลยเอาเลย
วู
ไม่ต้องกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเอา
้ เออ แม่แม่เท้าบอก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 ฟุกเลยฟุกเอาจริงเลยเอาจริงเลย
อืม ปุ๊กเอาปุ๊กเอา
เอาไป
ไม่ได้จะเอาจริงเลยนะ
เออบอก
เว้ย
โอเค
เอาจริงเลยเอา
เอา
ครับ
จริงเลย
จริง
เอาจริงเลย
ไม่กลัว
โอเค เดี๋ยวผมเอาจริงละผมเอาจริงละ
เออ ไม่กลัวนะ
อุ้ย
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยเอาเลย
เฮ้ยเอาจริงว่ะเอาจริงว่ะ
อืม
เฮ้ย
เอาเอา
อะไรอ่ะ
เอาจริงๆก็เปล่าวะ
เออ